สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ชมสวนกล้วยกันนะครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลกับสวนทุเรียนที่ลุงบุญได้ทำคลิปไปนะครับ เป็นสวนกล้วยก็ อยู่ในสวนเดียวกันกับ ต้นทุเรียนนี่แหละครับ มาชมกันครับ ตอนนี้ครับ เป็นสวนกล้วยซึ่งก็ ปลูกเอาไว้ติดติดกับต้นทุเรียนนี่แหละครับ ตอนนี้ครับดูดิครับ การปลูกกล้วยก็ ให้เครือเราก็สวยสดใสอยู่นะครับ เครือก็โต ก็ในเมื่อเราหว่านปุ๋ยให้กับทุเรียนเราก็หว่านปุ๋ยกล้วยไปด้วยนะครับ ให้น้ำทุเรียนก็ให้น้ำกล้วยไปด้วยนะครับ จึงทำให้กล้วย ของเราเนี่ยครับสมบูรณ์แบบนะครับ ตอนนี้นะครับดูหน่ออะไรก็ ห่อขึ้นมาหามลำต้นกล้วยก็โตใหญ่มากนะครับดูดิครับ โตสูงใบอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า กล้วย ในช่วงนี้เข้าฤดูลมนะครับพออาจจะพัดแรงทำให้ใบกล้วยแตก อ่าก็อาจจะ ดูแล้วไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นะครับ ใบก็แตกกระจิตกระจัดกระจายนะครับ ดูดิครับแต่ละเครือก็โตๆอยู่ทั้งนั้นนะครับ โน่นครับ ก็ออกเครืออ่า พร้อมๆกันนะครับดูดิครับ ก็ออกเครือพร้อมๆกัน หลายเครืออยู่นะครับก็ออกพร้อมๆกันเพราะว่าวิธีการปลูกก็ลุงบุญได้เคยบอกเพื่อนๆไว้แล้วนะครับ อ่า ตอนแรกๆเราก็ ทำการตัดหน่อแต่เมื่อนานไปนะครับ เป็นต้นที่สามที่สี่แล้วก็ ต้นหน่อที่เขาแตกขึ้นมาเขาก็แตกพร้อมกันนะครับเครือก็จะออกมาพร้อมๆกันนะครับ ดูดิครับ ก็เครือก็โตอยู่นะครับเครือก็โตอยู่นู่นครับก็ออกมาพร้อมๆกันนะครับใน ที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นู่นครับ ก็ออกมาพร้อมๆกันครับ แต่ละเครือก็โตๆอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนกล้วยกันสักหน่อยนะครับ สวนวิธีการปลูก ก็ลุงบุญก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ก็หลังจากการปลูกไปแล้วหนึ่งปีก็นี่แหละครับผลตอบรับ ก็จะมาได้เครือกล้วยที่สมบูรณ์แบบนะครับ ต้นก็โต อาอาจจะหลังๆอาจจะมีการตัดตกแต่งอาอาจจะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่า กล้วยเราก็ออกมาหลายหน่อ ก็ไว้แค่เพียงสามต้นสี่ต้นนะครับดูดิครับ ไม่ได้ไว้เยอะนะครับ ก็ไม่ได้ไว้เยอะ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้เยอะนะครับ นี่ก็มีหน่อมีแค่สาม สามหน่อนี่ก็มีแค่สองต้น ก็จะไม่ไว้เยอะนะครับ ดูดิครับ พอออกเครือออกปลีมาแล้วครับ นี่ครับ เมื่อต้นนี้ตัดไปเครือนี้ แก่ก็ตัด ต้นนี้ก็ใกล้จะออกมาอีกแล้วนะครับ ก็ดูดิครับ นี่ครับ ไม่ได้ไว้เยอะนะครับ นี่ครับ แค่นี่หนึ่งหน่อนั้นอีกหนึ่งหน่อแล้วก็ ต้นของเขาก็โน่นครับ ออกเครือแล้วใกล้จะแก่แล้ว ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ออกเครือใกล้จะแก่แล้วครับ นี่ครับ ก็ไว้หน่ออ่า ต้นละหน่อครับ ก็ทำให้กล้วยของเรา สมบูรณ์แล้วก็เครือโตนะครับ ดูดิครับ นี่หนึ่งต้นแล้วก็นี่อีกต้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ โน่นครับมาดูดิครับโน่นครับออกเครือแล้วด้วยครับ ก็หลายหวีอยู่นะครับ หลายหวีอยู่ครับต่อหนึ่งเครือ เพราะว่าเราทำการไว้หน่อ แค่เพียงอ่าก่อละประมาณสักสองหน่อถึงสามหน่อนะครับ ก็ เมื่อต้นเขาแก่ก็จะตัด หน่อทิ้งไปให้ไว้แค่สองหน่อนะครับ นี่ดูครับเครือครับ ดูดิครับ มีตั้งกี่หวีครับ นี่เยอะนะครับ นี่ครับ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดหวีนะครับ แต่ละเครือนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ก็บางต้นก็ได้ตกตัดตกแต่งไปแล้ว บางต้นก็ยังนะครับนู่นครับ เริ่มจะออกหวีออกเครืออยู่นะครับนู่นครับ พาชมสวนกล้วยกันนะครับ วันนี้ ก็ดูแต่ละเครือดิครับ ออกเครือโตๆทั้งนั้นนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าดูดิครับ ก็งดงาม หน่อก็สวยสดใสนะครับ ดูดิครับ นี่ครับ หน่อกล้วยนะครับสวยสดใสงดงามอยู่นะครับก็พาเพื่อนๆชมสวนกล้วยกันนะครับวันนี้ ก็ มีผลไม้อื่นๆโผล่มาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ อย่างเช่นมะนาว ทุเรียน ก็เป็นไร่เป็นสวนผสมนะครับ ก็มี นี่ครับต้นสตอนะครับ ก็มีครบครับในสวนนี้ครับ ก็ ลุงบุญเน้นคลิปนี้ก็มาที่กล้วยนะครับ ดูดิครับ โน่นครับ ก็ อาจจะได้ตกแต่งบ้างไม่ได้ตกแต่งบ้าง เพราะว่า มี หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำนะครับดูดิครับ ดูครับแต่ละเครือก็โตๆทั้งนั้นแหละครับ นี่ครับ ดูดิครับ หน่อก็แตกขึ้นมางดงามสมบูรณ์นะครับ ต้นนี้ก็ใกล้จะออกเครือแล้วด้วยนะครับก็แก่แล้วก็ใกล้จะออกเครือแล้วครับ นนก็เงาะ ก็ เจอ ทุเรียนกันอีก นู่นก็ เป็นกล้วยอาจจะย้อนแสงกันสักนิดนะครับเพราะว่าลุงบุญมาเข้ามาชมสวนก็ใกล้เที่ยงเลยนะครับ โน่นครับดูดิครับ เป็นกล้วย ที่ปลูกเอาไว้ ในสวนทุเรียนด้วยนะครับในสวนทุเรียน ก็ดูดิครับ แต่ละเครือก็โตๆทั้งนั้นนะครับก็ออกลูก เยอะเลยนะครับส่วนที่กำลังจะออกก็มีนะครับที่กำลังจะออกเครือก็มี ก็ที่ใกล้ๆจะแก่แล้วก็มีนะครับ ก็เป็นสวนกล้วยที่ ปลูกไว้ให้ร่มเงากับทุเรียน ก็ผลพลอยได้เป็นสองต่อนะครับ ผลพลอยได้เป็นสองต่อเราก็จะได้กล้วยไปด้วยได้ทุเรียนไปด้วย นี่ครับ การทำทุเรียน การทำสวนกล้วยนะครับ โน่นครับเห็นไหมครับ ก็ เป็นผลสำเร็จนะครับ จากการเราทำหลายๆสิ่งหลายอย่างในที่เดียวกันนะครับ ครับอันนี้ก็ลองกองนะครับ นี่ก็กล้วยเป็นสวนกล้วยนะครับที่กำลังจะออกเครืออยู่นะครับวันนี้ก็กำลังจะออกเครือยังไม่สุดนะครับ ยังกำลังจะออกต่ออีกนะครับ ก็อย่างน้อยๆหนึ่งเครือก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดหวีนะครับ โน่นครับดูดิครับ โน่นครับ โอ้ต้นโตต้นสูงแข็งแรงดีนะครับ ก็ปลูกเอาไว้ ให้ลมหอกับทุเรียนแต่ก็ได้ กล้วยเป็นผลตอบรับนะครับ ครับเพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆชมกล้วย ที่ปลูกไว้ในสวนทุเรียนแล้วก็ได้ผลตอบรับนะครับ เครือก็แข็งแรงเพราะว่าเราให้ให้น้ำให้ปุ๋ย พร้อมกับการให้ปุ๋ยทุเรียนให้น้ำทุเรียนไปด้วยนะครับกล้วยจึงแข็งแรง เครือใหญ่หลายหวีนะครับ ครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆชมกล้วยแค่พอสังเขปนะครับ ก็วิธีการปลูกอย่างไรให้ออกเครือพร้อมกันอะไรลุงบุญก็ได้ทำคลิปไปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ วันนี้มาดูกล้วยในภาพรวมกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงบุญด้วยนะครับ ก็ ท้ายนี้ก็อวยพรให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุข ความเจริญคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ครับ ท้ายนี้ก็ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ